สวัสดีค่ะ ยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้จะพาลงอ่างมาหาปลามาดูกันนะคะ ยายวันมาอ่างเก็บน้ำมาดูเขาดำยิงปลาเนาะ ขออนุญาตถ่ายนะ มาแล้วมาแล้ว ลูกชาย ขออนุญาตมันถ่ายโอ้ ยิงเอานะขออนุญาตถ่ายแล้วใส่แว่นไม่เป็นไรหรอก <laughs> โว้ มาเมื่อไหร่แล้วเนี่ย โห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  โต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  ดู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 ทุกคนดู เนาะตัวใหญ่อีหลี อันนี้ดำนะ ดำยิงเนาะ โอ้ยโอ้ย กันเด้อ มาบอกแม่เอาถังมาเนาะ แม่ก็ว่าแม่จะมาอยู่แล้วตัวเองก็ไม่บอกว่าแม่เอาถังมาสิ โอ้โห ดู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  โอ้มันจะตายบ่นี่ แม่ลืมเอาไอ้นั่นสีฟ้ามาน่ะเนาะ เนาะที่เราตากปลาน่ะ เอามาใส่แล้วก็แช่ลงในน้ำนะเดี๋ยววิ่งไปกลับไปเอาก่อน
โอ้ตัวใหญ่เลย้
โอ เห็นไหมน่ะ
ย่ามา
ยิงอ่ะบ่
ตูมอยู่
ตัวใหญ่ไหมทุกคนดูสิดูสิไปยิงปลามาดำ ดำเนาะ ใช้ปืนดำ
ลงชั่วโมงนึง
ลงบ่ถึงชั่วโมงเลยเอ๊ะ แสดงว่าเขาบ่ได้มาทางนี้อะนะ
เราไปสองตัว
เขายิงกันทางปุ้นนะ นี่นะทุกคนเนาะอ่างเก็บน้ำมาบประชันเนาะ อุ้ยห้อง ไม่ใหญ่หรอกไม่ใช่หรอกถ้าปลาปล่อยนะ ปลานี่จะเป็นอ่างนะ อีกฟากหนึ่งเนาะ อีกฟากหนึ่งเนาะเนี่ยเป็นอ่างอุ้ยสะเดาดินกำลังออก เห็นบ่ จ้ะ
เราดินคืออะไร
นี่ขอบอ่างกว้างมากเนาะ อันนี้บอกว่าลงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โอ้ยมีสาหร่ายด้วยทุกคน เทาเทา <laughs> ก็ดำแถวนี้มันจะเป็นผักอะไรนะเขาเรียกผักตบบอก เนาะผักตบ น้ำลึกอยู่นะทุกคนเนาะขึ้นมาเมื่อกี้ก็น้ำเกือบท่วมเนี่ย เนาะ น้ำเกือบท่วมแล้วทุกคนเนาะ แล้วครับจะเอาไปใส่ตู้เย็นที่บ้าน มันตาย ไม่ได้เอากล่องโฟมมา จะไปใส่ตู้เย็นที่บ้านก่อน โล ยังเป็นอยู่นี่ ได้ตะกี้นี่ อู้เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาเจี๊ยบ เอามาลงนี่ก็ได้ จะต้องซื้อลำฮะปลาซิว วิ่งอยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปหาเหยื่อก่อน เอาอันนี้ไปไว้แล้วก็ไปซื้อเหยื่อ ซื้ออันอาหารปลาดุก ไม่รู้ว่าตรงนั้นเดี๋ยวต้องวิ่งไปดูก่อนว่ามันเอาไว้ตรงไหน นั่นมันน่ะ ที่เขาใส่กุ้งเนี่ย เดี๋ยว มีสองอันปุ้น ก็บอกว่านั่นแหละนี่ อยู่บ้านนี่เยานี่ ไปเอาอันนะกะ ของเยาแม่ของแม่แม่ก็ไปสั่งยายร้อยไปยายสั่งให้อยู่
บออันนั้นมันคนละอย่าง อันนี้มันใครต้อมแหต้อมยังใส่กุ้งอ่ะ
เห็นมุ่งอ่ะเวลาเอาไปมันออกมาไม่ได้นะ
อันนี้มันยังหายังตัวได้
เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนทุกคน ในวันก็จะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วใส่ตู้เย็นก่อนใส่ได้เปล่าเนาะนี่
แจกไหม
ฮะ นั่นน่ะโอ้ ได้จักโลนี่หมดนี่เว้ย
3 โล
เนาะ 3 โลกว่าตัวละโลกว่านะคิดว่านะ
ตัวละโล โลกว่าอยู่
ไปละไปละจะเอาไปน้ำกัน ไปบอก
ไป ถือให้เนาะ
เอา คุณ
ไปโว้ย
เดี๋ยวของก็ย้ำมากจ้ะ
อันนี้เป็นกระอยากถือเป็นว่าแต่บ่เอาหนาเด้อมือถือ
เขาหนาโคตรนั่นเลย
เอาขออนุญาตเด้อสาวเจี๊ยบ
ขอนี่นะ
สาวเจี๊ยบขออนุญาตเด้อจ้าก่อน
จ้า
จ้า ขออนุญาต ตัวใหญ่อีหลีเดี๋ยวจะเอาไปเก็บ มาแล้วได้อีกสองเมื่อกี้สาม มาแล้วค่ะโลกว่าเนาะ
เป็นปลาชะโด
แม่นบ่ ประมาณโลกว่าเนาะ อันนี้คือชะโดชะโดก็ได้สองตัวได้
เนี่ยกูนี่ไป
<laughs> ได้มาแล้วเนาะผลงานวันนี้ สักโลนี่หมดนี่
5 โล
เนาะว่ายังสั้นว่าให้แม่เอาปลาชะโดมันว่าโอ้
ว่าเดี๋ยวปลาชะโดน่ะก็บ่เอาให้แม่ไปเลยไงไม่เอาไง
<laughs>
พอมีตังกินข้าว
เออเนาะ นี่คือผลงานวันนี้เนาะ